ไม่ลงอะอย่างอ๋อไม่ลงอย่างอ๋อ
โรงเรียนบ้านแป้นโรงเรียนบ้านแป้น
ไม่ลงอะอย่างก็สระอีสระอี
เจ้าขอบคุณจ้า
แม่นครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้าขบวนแบบนี้ตั้งแต่เจ้าแล้วแต่เขาเมาไทยหนังไงแต่ว่าเขาจะมาเมื่อคืนนี้ก็ได้เขาหลบเอาไว้พระ
แม่นแล้วเขาก็เลยมา
ไป เดี๋ยวรถมันจะทับหัวแล้วไป พอพอรถตัวข้างถนนน่ะ พระธาตุเด่นพระรอดขังลำไยดังกระเทียมดีประเพณีงามจามเทวีศรีหริภุญชัยนี่คนละปูนของแต้ เลี่ยมเลี่ยมเลี่ยมอ่านเพื่อนอ่านเพื่อนจะมาคือคุณเข้าจังหวัด
พระธาตุขลังลำไย
เขา
<laughs> ไม่ใช่กะ
พระธาตุขังที่ไหน
<laughs> มาได้นางงามหรอปูน
นางสาวเชียงใหม่นางสาวลำพูนในดวงใจไปได้มาก่อนละเพราะว่ามันท่องคำขวัญไปได้ ปะ เจ้าเรามาพิษเลยอะ
<laughs> โอ้เจ้านางงามขนาดท่าน
เออ
โอ้งามขนาดงามแต่เนิ่นนั่งก็งงขนาด
นางก็งกเลยอะ
<laughs>
คนมีแผนผังที่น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 ี่มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเขาอยู่ไหนอ๋อสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
เขาเจอ เอฟ ซี นี่ เอฟ ซี เอฟ ซี ขออนุญาตไทยขอ
<laughs>
เอฟ ซี
สวัสดีครับ
มาค่ะหน่อยมันมีขบวนตั้งเหมือนเจ้าแล้วกันแม่
เพิ่งมีสี่โมง
เออมันมีสี่โมงไทยหนังเลิกประตันฝั่งบึงลูกยังไม่มา
แม่น
อืม
แม่ชื่ออย่างเจ้าแม่ชื่ออย่างบ้านไหน
อ๋อบ้านอยู่บ้านเกิดสันทรายก็จ้ะ
เมื่อเกิดสันซาโคส
มาได้แฟนอยู่นี่จ้ะ
ออกมาได้แฟนอืมเปิดห้องว่าไอ้อันนี้เปิดห้องว่า import จากเชียงใหม่มาอยู่ละปูน
แม่น
แต่นี่คนละปูน export ไปอยู่เชียงใหม่นะส่งออกอันนี้นำเข้า
แม่น อันนี้คนออสเตรเลีย
อืมกว่ามาเลยนะมันละ
ตัวจริงงามก็ในหูปะเนี่ย
<laughs>
ขอบคุณเจ้ามีคนขอละหนึ่งต้องชมคนนี้ตัวเอง
ขอบคุณครับ แม่แม่ต้องชมน้องตัวเอง
ใช่
<laughs>
ใช่
เอาก่อนกำลัง
อุ้ย
แต่ก็ดูใน TikTok อ่ะ
ดูใน TikTok
เจ้า
แฟนพันธ์แท้แฟนพันธ์แท้เปิดเปิดมามันเปิดมาตักเลยอันนี้เขามาพอแผนพังก่อนมาเดี๋ยวเขาอยู่นี่
แฟนพันธุ์แท้แฟนพันธุ์แท้
อ่าดูแผ่นพังดูแผ่นพัง
มาเดี๋ยวเขาอยู่ที่นี่ตีดาวนี่นะแล้วเดี๋ยวเขาต้องไปขึ้นไปไหว้พระก่อนดับแรกไปที่ไหนเขาก็ต้องไปไหว้พระแต่ว่าตอนนี้มันมีแขกเต็มอดอดเขาขึ้นไปไม่ได้เตือนต้องรอแขกลงมาก่อนเขาเขาขึ้นไปไหว้พระเสร็จแล้วเขาจะมาเบอร์สองก็คือที่นี่นี่นี่พระรอดหลวงนี่ที่มันจะมีอ่าพระแม่นี่แล้วก็มา
อ๋อพระ พระหลอดกับพระแม่อยู่ด้วยกัน
แม่นพระรอดกับพระแม่อยู่ด้วยกัน แล้วก็ซีว่าพระว่าอุปคุตนี่นี่เนอะพระอุปคุตแล้วก็มาห้านี่ห้าเตียนพระธาตุพระเจดีย์เนาะแล้วก็ไปเพวิหารเพพระเจดีย์เนาะแล้วมาที่แปดพระพันปีหอระฆังนี่แล้วที่เก้านี่ครูบาศรีวิชัยจุดเตียนที่นี่แล้วก็มากี่เข้านี่ <laughs> ผู้เล่นไปได้อีซีมาไหวนี่ อ่าพระฤาษีนี่
อ๋ออ๋อสิบก็คือวนขึ้นมาที่เก้า
อ่า แม่นกระตั้งออกแล้วแล้วก็เมื่อบ้านได้ปะเอาไปเตี้ยวแอลก่อนบอก
ปะ
เดี๋ยวคนจะหลายอดอด
ค่ะ
ปะไปจุดแรกที่ไหนก็ผู้ช่วยอ๋อวิหารมาได้เขาข้ามไปเบอร์สองก่อน
จุดแรก สาธุ
นี่ขอครูจ้านี่ไปห้อยคนนี้ คนนี้มันบาปหนา
<laughs>
ห้อยองค์ใหญ่ๆละปูนนี่เมืองผ้าหลอดนะพอคำขวัญท่านคำขวัญว่าใดเอาคำขวัญละปูนว่าใด
องค์ใหญ่ๆห้อยติด พระรอดขัง
อะไรอย่างจุลมาพระหลอดพระหลอดขังแล้ว
พระธาตุอะไรอย่างก็
คุณปิ๊กบ้านคุณไปเลยจังดาวไป
พระธาตุเนี่ยก็พระธาตุดัง
พระรอดเด่น
อ๋อพระธาตุเด่น
พระรอดขัง
พระรอดขังลำไยดังสาวงามเมืองหละปูน
มาเจ๊
<laughs>
ไปพอละไปเลยเอาไปเลยติ๊กติ๊ก สวัสดีจ้า
สวัสดีคร
สวัสัดีจ้าเอาเจอ
บ
เอฟ ซี เจอ เอฟ ซี เจอ เอฟ ซี มาละขออนุญาตถ่ายเปิ้นเปิ้นอยากถ่ายตัวเฮาก็กับบ่ฮู้แต่เฮาอยากถ่ายตัวเปิ้น ไป
นี่เปิงใจนี่ เจ้าแม่นี่เจ้าแม่งามเจ้าแม่จามเทวี เอาลบกล้องก่อน
ฮู้ก่อนอย่างอันเปิ้นว่าสาวละปูนงามนี่ดูองค์เจ้าแม่แห่ก่อน นี่
เจ้าแม่งามมาก
สิริและความเป็นมงคลให้นั่นก็คือพิธีบายศรีสู่ขวัญ
เหตุผลที่เขามาวันนี้คือเขาตั้งใจมายกขันโตกเสิร์ฟเปิ้ล
เดี๋ยวทุกท่าน จะได้นำเรียนนะครับ เข้าไปบายศรีสู่ขวัญ
เดี๋ยวเขาจะยกขันโตกเอาไปเสิร์ฟเปิ้ล
นะครับ การบายศรีสู่
แม่นก่อ
ปล่อยมันเนี้ยคนเดียวเถอะไป
ขวัญคืออะไรครับ การบายศรีสู่ขวัญหมายความว่า
เอาไหว้พระเลยค่ะเมืองเจียงใหม่แล้วมันเซิร์ฟคนเดียว
ใน นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับเราก็จะเข้าสู่ลำดับพิธีการบายศรีสู่ขวัญนะครับ
เอาพอนี่พอนี่พอนี่ ไหว้ยังบอกครบแต่นะซ่อหาของกินละ
ในการนี้นะครับตรีเทพมนตรี นะครับท่านรองประธานสภาท่านผู้อำนวยการกองคลังนะครับอำเภอเมืองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนของเรานะครับอีกสักครู่หนึ่ง
กว่าจะได้กินแต่ละอันเนาะ
จะมีการบายศรีสู่ขวัญนะครับ
วันนี้ขนมรังผึ้งนะ
เล่านะครับเล่านะครับให้ฟังกันคร่าวๆไรนะครับทำไมถึงเป็น
ขนมอันนี้อ่ะ แมงสอห้องขนมร่องนะ มันเหมือนเออมันเหมือนนะ
หนึ่งในชุดเบญจภาคีมาเป็นกษัตริย์นะครับปกครองเมืองลำพูนผู้หญิงคนนั้นชื่อว่าจามเทวีเป็นผู้นำ
เหมาะกับคุณสิรินาถ
เพราะพ่อไปเอฟซี
รักษาที่เลื่อมใส
ว่ะฮะ
ฮะ
พระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งนะครับ
<laughs>
สวัสดีเจ้
สวัสดีครับ
ความดังนี้ก็ทำให้เมืองลำพูนเจริญรุ่งเรืองมากนะครับ
าขอบคุณเจ้า มาไก่ไทยหนังแล้วเรามาหลวดมาไหว้
จนความดังนี้มีความเจริญรุ่งเรืองจนไปเข้าหูกษัตริย์ของจังหวัดชัยในสมัยนั้นเรียกว่าขุนหลวง
ไหว้พระเจ้าเปิดมีงาน เอามาสนับสนุนบ้านเฮาหน่อย เปิดเป็น เอฟ ซีเฮาเจอเอฟซีเอฟซีหลาย
ครับ
นะครับชื่อว่าขุนหลวงที่ลังคะ
ชุดงามขนาด
แม่น
นะครับ
เอาห้างอย่างเอาวะ
สมัยนั้นจนถึงสมัยนี้หนึ่งพันสี่ร้อยปีเมื่อสักครู่ทุกท่านก็ได้ผ่านแล้ว
เราจะขึ้นไปบนวิหารไปไหว้พระก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนตีแขกจะหลาย ไป
ในวิหารงามมาก
ถ่ายแต่กันเจ้าถ่ายแต่กัน
ถึงเวลาของเขาละไปซ่อของกินกิน
ถึงเวลาสำคัญซอกกินสำคัญที่สุดละซอกกิน ไป
อีแม่ น้องไข่ย่าอ่ะย่าได้ก่อ
จะเตวงเปิ่นก่อนเนี่ย
อีแม่เดี๋ยวก็เอาใจที่น้องเขาย่าก่อนได้ครับเดี๋ยวมันจะแหลว ได้ครับ
เจเอฟ
เออ
ซี ตัวน้อย
เอฟ ซี ตัว
ติดตามที่ไหนลูกติดตามที่ไหน ไอ้ TikTok ชื่ออะไร
เออ
อ๋อ
อ๋อ
เอฟ ซี ติดตามน้องผักบุ้งแล้วติดตามแม่นีด้วย อ่าถ่ายรูปไปทางไหนลูกหันหน้าไปทางนี้ลูก
มาถ่ายรูปถ่ายรูป
เอามัก เอามักกันเนี้ย
อืม
เอามัก
ต้อง อร่อยก็
อืม
อร่อย ทำสดๆใหม่ๆเลยอร่อยมากแน่นอนเชื่อ นี่ ว้าว อืม หอมมาก ไฟแม่ลำมากง่ายยากมอมย่อยตีนย่อยมือเนาะ ดู แป้งกว่าจะแป้งมาวางจนซุกแหม นี่คืออย่างอ่ะอ๋อหลับคั่วนี่หลับก้อน
ลาพอด
สิทธิคิดยังสิทธิกัมมังสิทธิกระตถาคโตสิทธิราโภพลังจาสิทธิเตโชชุนจังสปะกัมมังปสิทธิ
ไข่ปาล์มเจ้าเอาไข่ปาล์ม
ไข่ปลานะอีสมาก
พุทธังสิทธิ
ดู
กำ
ดู
คณะสภา
เจ้า
อันนำโดยนายธงชัยเพชรสงคราม
ดู
อ๋ออันนี้
อ่า เห็นไหมครับดึงสายสิญจน์นะครับเดี๋ยวไว้ผูกข้อมือนะครับ
เอาอันนี้เจ้า
A few moments later.
นะครับเอาเอาเริ่มเอาชัยนะครับเดี๋ยวพิธีกรนะครับจะนำขบวน จะนำเสียงโห่ให้เดี๋ยวรับโห่พร้อมกันนะครับเอาไปนะครับโอ้ โอ้ โอ้ โอ้
วันนี้ เฮาก็มาทำบุญเรียบร้อยแล้วที่วัดมหาวันนะเจ้า
แมน
และก็ถ้าติดตามพอเฮาไว้เลยว่าเฮาจะไปที่ไหนกันต่อเนาะ
รอติดตามได้เลยครับวันนี้อิ่มมาก
อิ่ม อิ่มทั้งบุญและอิ่มทั้งต้อง
เพราะว่า แม่น
ไปแล้วเจ้าสวัสดีเจ้า
ต้องไปแล้วบ๊ายบายครับ
ไปไปยัง
จุบส่งไง ไปได้กะ